ก็พยายามใช้ อย่างสุดความสามารถนะครับเราก็มีการ ออกนโยบายมาตรการคาดโทษ ผู้กำกับสารวัตรที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับถ้า ส่วนกลางไปจับหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ คนนั้นต้องรับผิดชอบนะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมก็มีการประสานทาง ท่านปลัดกระทรวงคมนาคมนะครับ ก็อยากให้ทางการทางเนี่ยช่วยเราด้วยนะครับเพราะว่าทางการทางก็เป็นจุดใหญ่ที่เขาสามารถช่วยเราปราบปรามได้เป็นจุดชั่ง รถบรรทุกเป็นเขามีเจ้าหน้าที่ที่คอยตรวจนะครับแล้วก็อำนาจของเขาในเส้นทางทางหลวงที่เป็นทางหลวงสี่หลัก ตัวชนบทอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีอำนาจนะครับอยากให้เขาร่วมกับเราไปในทางเดียวกันที่จะ ช่วยกันปราบปรามรถบรรทุกหนักให้หมดไปช่วย ประกาศไปเลยว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเขาเลิก บรรทุกหนักได้แล้วนะครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เอาจริงนะครับจริงๆเราไม่ได้อยากจับใครเราอยากให้ทุกคนเลิก บรรทุกหนักนะครับเพราะการบรรทุกหนักเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลเสียหลายๆอย่างเช่นถนนพังหรืออะไรต่างๆนะครับในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมองว่า ถ้าไม่บรรทุกหนักจะอยู่ไม่ได้นะครับค่าบริการอะไรต่างๆจะอยู่ไม่ได้ แต่ผมมองว่าถ้าเกิดมาตรฐานเดียวกันเท่ากันหมดคือทุกคนบรรทุกหนักไม่ได้เลยเนี่ย ราคาของการขนส่งมันอาจจะถูกปรับขึ้นมาให้เหมาะสมกับ จำนวนที่เขาสามารถบรรทุกได้นะครับซึ่งผมมองว่าถ้าเราบังคับใช้กฎหมายโดยเท่ากัน ทุกผู้ให้บริการเนี่ยเดี๋ยวราคาจะปรับไปในจุดที่เหมาะสมเองที่เหลือไปแข่งเรื่องการบริการนะครับก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ว่าขอให้ทุกท่านเนี่ย ร่วมมือกันนะครับ ไม่บรรทุกหนักนะครับแล้วก็ถ้าเห็นใครบรรทุกหนักก็ช่วยแจ้งมาทางตำรวจสอบสวนตำรวจทางหลวงตำรวจสอบสวนกลางได้นะครับเราจะเร่งดำเนินการโดยเร็ว ครับ
ใครเป็นเจ้าของนะครับ ของทั้งหมดเอามาจากที่ไหน ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นกลุ่มเดิมๆนะครับ แล้วก็เราก็คงต้องดำเนินการกลุ่มพวกนี้ด้วยนะครับ และส่วนหนึ่งที่ไม่ยอมนะครับ ก็คงคิดว่าเรา ปฏิบัติการเหมือนไฟไหม้ฟางนะจับแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวก็คงเลิกนะครับ ตอนนี้ยืนยันนะครับว่าไม่มีเลิกนะครับ ไม่มีเลิก แล้วก็ที่สำคัญถ้าตรวจพบว่าเจ้าหน้าที่คนใดเกี่ยวข้องเนี่ย ทางผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งการชัดเจนว่าให้ดำเนินการเต็มที่นะครับ เพราะถือเป็นนโยบายหลักของ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและกองบังคับการตำรวจทางหลวง นะครับ และใครที่คิดว่าจะหลบเลี่ยงได้เนี่ย มันไม่มีทางหรอกครับ มันใครเสียผลประโยชน์เนี่ยเขาก็มาแจ้งตำรวจอยู่แล้วนะครับชาวบ้านเดือดร้อนถนนพัง เขาก็มาแจ้งตำรวจอยู่แล้ว หรือผู้ประกอบการรายใดที่เขาวิ่งถูกกฎหมายน้ำหนักไม่เกินเนี่ย เขาเห็นรถน้ำหนักเกินวิ่งเขาก็มาแจ้งเราอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น รถบรรทุกหนักเนี่ยไม่เหมือนยาเสพติดนะเม็ดนิดเดียวซ่อนได้รถบรรทุกหนักมันซ่อนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอให้เลิกดีกว่า
ก็ปฏิบัติตามนโยบายแต่ถ้า มันก็ไม่รู้มีใครที่แอบลักลอบทำหรือเปล่าหรือยังไงถ้าตรวจพบก็ ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับตาม วินัยที่เกี่ยวข้องนะครับก็เต็มที่นะครับ